สุดสัปดาห์นี้ภาคเหนือภาคอีสานต้องรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของพายุค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นยางิกันก่อน ตอนนี้อยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบน คือพายุกำลังอยู่ในทะเล แล้วก็เคลื่อนตัวทิศทางมุ่งหน้าตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย เคลื่อนขึ้นฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำประเทศจีนแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา จากนั้นพายุก็จะเคลื่อนตัวลงอ่าวตังเกีย และขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงเวลาบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้ ก่อนที่พายุจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ คาดว่าจะสลายตัวที่สปป.ลาวนะคะ แม้ว่าศูนย์กลางของพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่ประเทศไทยของเราก็จะได้รับอิทธิพลจากขอบของพายุค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ภาคเหนือตอนบน บริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ตลอดจนภาคอีสานตอนบน หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู เลย อุดรธานีด้วย ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ 7-8 กันยายน จะมีฝน ฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตลอดจนมีลมแรงเกิดขึ้นได้ และภายหลังจากที่พายุไต้ฝุ่นยางิอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ก็จะยังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมืออย่าได้ประมาทค่ะ